สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะมาแชร์ไอเดีย ขายของแบบที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะเพื่อนๆ ในฐานะที่เราเป็นแม่ค้านะคะที่ขายในโรงเรียนนะคะ เราก็ต้องสั่งของ ใช่ไหมคะ เวลาสั่งของเราก็จะพยายามสั่งยกลัง เพราะว่าถ้าเราสั่งยกลัง จะได้ราคาที่ถูกลงนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมีเพื่อนแม่ค้าที่ขายของด้วยกัน ทีนี้เมื่อก่อนน่ะแม่หน่อยไม่เคยคิดว่าจะได้ขายของพวกนี้เลยนะคะ เพราะว่าคิดว่า เราซื้อมา เราก็อยากเอาไว้ใช้นานๆ เราจะได้ไม่ต้องควักทุนบ่อย แม่หน่อยเปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ ก็คือว่า ถ้าเราใช้คนเดียวมันก็ใช้ได้นานอย่างว่าแหละ แต่ว่า มันจะมีข้อเสียก็คือว่าเราจะจมทุน เพื่อนแม่ค้าของแม่หน่อยน่ะเขาก็จะถามว่าโอ๊ยลืมวันนั้นลืมไอ้นั่นลืมไอ้นี่ อยู่ที่บ้านแม่หน่อยมีไหมถ้ามีแม่หน่อยเอามาให้หน่อยสิ ก็จะคิดราคาเท่าไหร่ก็คิดมาเลยแบบนี้นะคะ แม่หน่อยก็เลย ก็เอาไปให้พอเอาไปให้เรื่อยๆแม่หน่อยก็เลยเกิดไอเดียว่า แบบนี้เราก็ซื้อมาเผื่อเขาเลย มีอะไรก็ซื้อมาเผื่อเลยที่พวกเราใช้ประจำนะคะที่แม่ค้าใช้ประจำ อีกอย่างแต่ละร้านก็จะใช้คล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าสินค้าก็จะไม่ต่างกันมากนะคะ แม่หน่อยก็เลยซื้อมาเผื่อเลยทีนี้ แล้วก็จะไปบอกเขาไว้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะ อยากได้อะไรก็สั่งมาเลย เดี๋ยวจะเอามาให้ เดี๋ยวเวลาไปขายของน่ะจะถือไปให้ด้วยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆแม่หน่อยก็เลยได้กลายเป็นขายของพวกนี้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะมายกตัวอย่างบางส่วนนะคะ ที่จริงสินค้า ที่แม่หน่อยต้องใช้น่ะเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าแม่หน่อยจะเอา มาแบ่งปันเพียงบางส่วนนะคะ ที่แม่หน่อยแล้วก็เพื่อนแม่ค้าใช้นะคะ อันนี้จะเป็นหลอดสั้นนะคะที่แม่หน่อยใช้ หลอดยาวก็ใช้นะคะ แต่ว่า จะ นานหมดนะ ไม่หมดไวก็เลยไม่เอามาก็ซื้อปลีกดีกว่า จะได้ไม่จมทุนนะคะเพื่อนๆหลอดสั้นนี้แม่หน่อยจะซื้อมายกแพ็คนะคะ1แพ็คมี50ห่อแม่หน่อยซื้อมา170 บาท เวลา เอามาขายให้เพื่อนแม่ค้าด้วยแม่หน่อยก็จะขาย5 บาท ซื้อมา ถ้า1ห่อก็จะตกราคาอยู่ที่3 บาท 60 ตังค์เนาะประมาณนี้เราก็จะได้บาทกว่าๆ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นส้อมนะคะที่ใช้ประจำ ซื้อมาราคาส่งก็จะมาประมาณ 8 บาท ก็มาขายปลีก 10 บาท ก็จะได้กำไร 2 บาทนะคะ 1 แพ็คก็จะมี 10 ห่อค่ะ อันนี้จะเป็นช้อนก็เหมือนกันนะคะ ซื้อมา 8 บาทก็ขาย 10 บาท ขายให้เพื่อนแม่ค้าด้วยกัน อันนี้กล่องใส่ขนมนะคะ ซื้อมา 50 ก็ขาย 55 ชิดโตะนะคะแม่หน่อยสั่งมายกลังก็จะตกประมาณ 30แม่หน่อยก็ขายให้เพื่อนแม่ค้า 35 บาท เอากำไรแค่ 5 บาท ส่วนใหญ่แม่หน่อยจะเอากำไรประมาณ 5 บาท 10 บาทนะคะ อันนี้ถ้วย 10 ออนซ์แม่หน่อยซื้อมาก็ประมาณ 16 บาท 16 บาทกว่าๆก็มาขาย 20 บาท ก็ได้กำไร 3 บาทกว่าๆอันนี้ก็จะเป็น 16 ออนซ์ที่ใช้ประจำแล้วก็ฝา 90 นะคะ อันนี้แม่หน่อยขายน้ำตอนเย็นนะคะ แก้วละ 10 บาทนะคะ เพื่อนๆ ใช้ขนาด 16 ออนซ์นะคะ แล้วก็พร้อมฝา ซื้อมาก็ประมาณ 60 บาทนะคะ ก็ขายให้เพื่อนแม่ค้าด้วยกัน ขายคู่แบบนี้ก็ 70 บาทค่ะ ถ้วยไอศครีมแม่หน่อยเอามาใส่ชาบู ที่ขายราคา 10 บาทนะคะ ที่แม่หน่อยเคยทำคลิปไปแม่หน่อยซื้อมา 50 บาทก็มาขาย 55 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ถือว่ามาแชร์ไอเดียให้เพื่อนแม่ค้านะคะ ถ้าเราขายของแล้วมีเพื่อนแม่ค้าด้วยกันเราซื้อของมายกลังอยู่แล้วก็แนะนำให้แบ่งปันแม่ค้าเพื่อนร่วมงานนะคะของเรานะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องนอนทุนนะคะ แล้วเราก็จะได้ถือว่าใช้สินค้านั้นๆในราคาที่ถูกลงไปอีกนะคะเพื่อนๆ นอกจากจะได้กำไรแล้วก็ยังจะได้มิตรภาพด้วยนะคะ เพราะว่าก็จะได้เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ